สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เพจ Double T เอารถดีๆ มานำเสนออีกแล้วครับ วันนี้ทางเราเอารถ Honda CRV Gen ที่ 2 ปี 2004 มาดูกันครับว่าคันนี้เป็นยังไง ตัวรถได้เดิมเป็นสีน้ำตาลทองครับ จากโรงงาน ใสๆสวยๆครับ รอบคันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆ สีใสๆครับ ริ้วรอยมีบ้างครับตามการใช้งาน เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยครับ Honda CRV นั่นถือเป็นรถที่ฮอตฮิตมากๆในประเทศไทย ฝาถังน้ำมันครับ รองรับน้ำมัน 91 ฮอตฮิตจริงๆครับสำหรับ Honda CRV ผมถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ใช้ได้อย่างคุ้มค่ามาก เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ กุญแจมีครบทั้งหมด 4 ดอกครับ หลักรองเสริมรีโมทครบหมดเลยทั้ง 3 ดอก กระจกข้างเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ เป็นแล้วก็ขึ้นลงอัตโนมัติออโต้ในฝั่งคนขับนะครับ นอกนั้นก็เป็นไฟฟ้าปกติ พับกระจกข้างเป็นแบบไฟฟ้า ปรับกระจกข้างไฟฟ้า สตาร์ทติดชึ่งครับ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ แอร์เป็นแบบออโต้ครับ เลือกโหมดออโต้ได้ทั้งหมดนะครับ อุณหภูมิออโต้นะครับ แล้วก็เนี่ย <laughs> ที่เบรกมือเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะ ครั้งแรกเหมือนกัน เกียร์คอจริงๆครับ โทษที เป็นเกียร์แบบที่อยู่ลักษณะที่แตกต่างกันจากที่เคยเห็น หลายคนอาจจะคุ้นชินที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ แต่คันนี้อยู่ตรงนี้ครับสำหรับ Gen 2 โดยรวมภายในเรียบร้อยครับร่องรอยมีตามการใช้งานครับ ภายในสะอาดเรียบร้อยทั้งหมดครับ เบาะวัสดุภายในเก๊ะกลาง วางแก้ว หรือถ้าเกิดว่ามีใครเลี้ยงสุนัขสามารถทำเป็นถ้ำลอดให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เบาะหลังพับเอนได้ปรับได้ระดับได้นะครับ ที่เท้าแขนมีทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับ นั่งสบายครับในการขับขี่ เหนือศีรษะก็จะเป็นที่อยู่ของกระจกแต่งหน้า ไฟสอ่านแผนที่ด้านซ้ายด้านขวา การใช้เกียร์ก็ไม่มีกระตุกเลยครับ คันนี้ผม service ในส่วนของตัวน้ำมันเกียร์มาเรียบร้อยแล้วด้วย สบายหายห่วง แอร์เย็นฉ่ำครับ การันตี ช่วงล่างเก็บมาให้หมดแล้ว เก็บโช้คมาให้หมดแล้ว เก็บลูกหมากลูกต่างๆ บูชต่างๆ มาให้เรียบร้อย ไปนั่งหลังกันครับ ด้านหลังเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ในตำแหน่งที่นั่งได้ ก็นั่งอย่างสบายครับ ปรับเอนได้ด้วย ก็มีที่เท้าแขนอีกต่างหาก ปรับเอนได้แบบนี้ ทางด้านซ้ายและด้านขวามีช่องเก็บเอกสารกระเป๋าจิงโจ้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดู ห้องสัมภาระท้ายกันดีกว่า ห้องสัมภาระท้าย กว้างๆครับเปิดแบบเป็นบานประตูกับข้าว ยุคใหม่เดี๋ยวนี้มันเปิดจากด้านล่างขึ้นด้านบนใช่ไหมครับแต่นี้เปิดเป็นในส่วนของประตูกับข้าว พับง่ายๆเบาะหลังก็ดึงเพื่อพับอะไรต่างๆก็ใช้งานง่ายครับดึงปรับต่างๆเนี่ยพับปรับต่างๆจากตรงนี้ทั้งหมด ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของโต๊ะ จริงๆฮะ Honda CRV เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อรถครอบครัวอย่างแท้จริงครับ เขาคิดไว้หมดครับเพื่อการเดินทาง อะไหล่คันนี้ครบครันครับไม่มีอุบัติเหตุใดๆ ทะเบียนสวยด้วยครับ2321กทม มีกระจกมองมุมทางด้านหน้าและด้านหลัง สียังสวยครับตัวถังเดิมๆ ดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์2ลิตร สร้างแรงม้าได้ประมาณ140ตัว คานหน้าปกติครับ สวยๆฝากระโปรงหน้าเนมเพจวินเพจต่างๆครบๆยางใหม่ด้วยครับคันนี้ ดูยางกัน ยางเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ ประมาณปลายปี20โอเคครับประมาณนี้ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ